โดยสารวัตรก็เป็นคนมาซ้อมด้วยตัวเขาเอง เขาเรียกพันตีออกมาแล้วบอกว่าที่นี่อยู่ใกล้โรงเรียน ห้ามมีเสียงรบกวน ดังนั้นถ้าโดนตีแล้วส่งเสียงออกมา หรือว่าล้มลง เพื่อนนายจะโดนตีไปด้วย ซึ่งพันตีก็ทนได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เพื่อนๆก็โดนตี นอนดิ้นทุรนทุรายกับพื้น ส่วนพันตีก็อดทนสู้ ใช้มือเกาะกำแพงไว้ เพื่อไม่ให้ล้ม สารวัตรก็ตีจนเหนื่อย จนเขารู้ว่าวิธีการทรมาน ใช้ไม่ได้ผลกับพันตีเลยแม้แต่น้อย สารวัตรจึงให้เจ้านายของพันตีและทนายมาช่วยเกลี้ยกล่อมไม่ยอมรับผิด ติดคุกแค่สามเดือน แล้วก็ได้ออกมาเป็นอิสระ ไม่ต้องโดนซ้อมอีกต่อไป เพราะถึงยังไงพวกตำรวจก็จะเอาผิดให้ได้ เนื่องจากเจ้าของบ้านที่โดนขโมย เป็นถึงข้าราชการชั้นสูง ทางตำรวจจึงต้องรีบปิดคดีนี้ ซึ่งการตามจับคนร้ายตัวจริง มันก็คงไม่ทัน อีกอย่างภรรยาของเจ้าของบ้านก็ดันไปได้ยินว่าโจรพูดภาษาทมิฬด้วย ดังนั้นพันตีและเพื่อนๆที่เป็นชาวทมิฬเลยต้องเป็นแพ้ในคดีนี้ แต่ถึงยังไงพันตีก็ยังไม่ยอมอยู่ดี จนเจ้านายนั้นขอร้องเพราะถ้าพันตีไม่ยอมรับผิด เจ้านายจะโดนจับไปด้วย วันถัดมาพันตีและเพื่อนๆถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำ